<coughs> ก็โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนด้วยนะ ตรงนี้เนี่ย คุ้นไหมคุ้นไหมเกมไรนะครับ นะก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม Mini World นะฮะ บอกว่าไม่ได้เล่นนานนานๆเลยอะอย่างนานยาวนานมากนะครับ นะ ก็พอดีมีหลายๆอย่างนะครับ อัปเดตเข้ามาในเกมนะครับ ก็เลยอุ้ยเราน่าจะกลับมาลองเล่นดูไหม เห็นล่าสุดเนี่ยมี biome ในส่วนของ jungle เข้ามาด้วยใช่ปะนะครับ ก็เลยเออ ลองกลับมาเล่นดูนะครับ เห็นทางเพจผู้พัฒนาเขามาคอมเมนต์ในข้อความด้วยนะครับ ว่าสามารถกลับมาเล่นได้ไหมอะไรเงี้ยนะ แต่ก็ไม่ใช่จุดประสงค์หลักของเราหรอกนะครับ จุดประสงค์หลักของเราก็คือ เราอยากจะเล่นนั่นแหละ <laughs> แค่นั้นเองจริงๆนะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย โอเคได้แล้ว เดี๋ยว เสียงรถ โอเค ชัดเจน เดี๋ยวเราตัดไม้กันสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ นี่เราก็อยู่กันในโหมดคลาสสิกนะครับ หรือว่าโหมดผจญภัยนั่นเองนะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาก่อร่างสร้างตัวนะในซีรีส์เอาชีวิตรอดกันนะครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วจริงๆในเกม Sandbox เนี่ย แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็เล่นในส่วนของ Harvest Town อยู่ใช่ไหมใครที่ตามดูอยู่ก็จะเห็นนะครับนะ ยังไงใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ ถ้าแชร์ให้จะดีมากๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะครับนะ ก็มี achievement ขึ้นมาด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ย อ่าครับหีบเครื่องมือนะครับ เดี๋ยวเราตัดต้นไม้ไว้สักสามต้นก่อน แล้วหีบเครื่องมืออะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำงานค่อนข้างหนักนะครับ พยายามจะลงให้ทุกวันจริงๆในคลิปอะไม่ได้ขี้เกียจนะ แต่แบบมันเหนื่อยนะครับ บางวันโอ้โหสลบไปตั้งแต่สามทุ่มอะเออ นั่นแหละนะประเด็น แล้วก็พวกเกมเนี้ยเนี่ย เกม Mini World อะไรพวกนี้เนี่ย เดี๋ยว เล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมีแจก map นะครับ เดี๋ยวมีเปิดให้เข้ามาเล่นเนาะ ยังไงก็ตามดูตามเล่นด้วยกันแล้วกันนะฮะ ตรงนี้มี achievement เรายังไม่ต้องการอะไร เราขอวิ่งไปเรื่อยๆก่อนได้ไหม จริงๆมีสัตว์เลี้ยงนะครับ มีลาซอรัสนะครับ แล้วก็มีกระรอกว่องไวนะ ไอ้สองตัวนี้เนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปแล้วกันเนาะ สวัสดีไก่ เราฆ่าไก่เลยได้ไหม เห็นมันมีไอ้นี่ขึ้นมาด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า มี เอ็น พี ซี ใช่ไหมที่เราสามารถ สามารถแบบทำให้เขาเนี่ยมาฟาร์มของหรือว่าแบบ ปลูกข้าวปลูกอะไรให้เราได้เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเนี่ย เพราะว่า Minecraft เนี่ยมีมานานแล้วเนาะ แต่ว่าเกมนี้ยังไม่มีนะครับ พอมันอัพเข้ามา เออเออมันก็พัฒนานะ มันก็ไม่ได้หยุดพัฒนาอะไรนะครับ ก็มาดูกันแล้วกันเนาะว่ามีอะไรให้เราบ้าง โอ้ย สวัสดีนะ เดี๋ยวถ้าได้โทรศัพท์ใหม่มาแล้วนี่จะดีขึ้นกว่านี้เยอะนะครับเนาะ โอเค เก็บต้นไม้ไว้ก่อนนะครับ หัวใจความงามแน่นอน นี่อันนี้มีวัว ตรงนี้มีวัว แต่ว่าเขาให้เราเนี่ยผลิตนะครับครับ อืมครับมาก่อน นี่ โอเค ครับในส่วนของโต๊ะคราฟใช่ป่ะ อันนี้มีอะไรเนี่ย โอ้ มีข้อความ มีข้อความ อืม จะไปลากอย่างเดียวเลย โอเค เดี๋ยวเรา ขอวางของนิดนึง เขาให้เราคราฟอะไรอะครับ อีเตอร์ไม้ใช่ป่ะ ก็ได้อยู่นะ ให้คราฟก็คราฟนะครับ โอเค อ่ะ อีเตอร์ไม้ อ่ะ ทำตามเขาบอกก่อน มีอีเตอร์ไม้ เตาหลอมอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่จริงๆเราก็มีอยู่แล้วนะครับ ว่าจะคราฟดาบนะตะเกียมีดาบให้เราปะ หรือว่าจะมีแต่ดาบหินขึ้นไปฮะ ใช่ไหมเนี่ย เป็นดาบเหล็กนะครับ หอกหิน โอเค เดี๋ยวเราไปขุดหินนิดนึง เอ้ย เรามีนี่ไง เรามีเตอร์ละ เดี๋ยวเราจะฆ่าสัตว์ อืม ใช้ขวานฟันไปเลยมันสู้ปะเนี่ย อือ อือ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โยไอ้วัวบ้านเราต้องการหนังแก เออ ตายซะ โอเค ได้วัวตรงนี้มี วิมีแกะนี่แหละนะครับ ที่ต้องการ แล้วก็มีฟักทองนะ ได้เก็บไว้นะ เอาไว้ตอนตั้งบ้านแล้วกัน อ้าว ขวานพังเหรอ ซีดเลยครับ อืม ได้ขวานมาแล้ว ขวานพัง ตะกี้ขวานพัง เดี๋ยวเราจัดการตรงนี้นิดนึง แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป ฟาร์มกันต่อนะ หาทำเลตั้งมงตั้งบ้านก่อน เออ จึ๊บไม่ได้อะไรเลยนะ เปิดไหไม่ได้เลย เป๊ะ โอ้โห ได้อะไร <laughs> เส้นได้บ้าเอ้ย เดี๋ยวเก็บฟักทองเอาไปไว้ปลูกด้วยนะครับ พอย่างก็ได้คุณค่าทางอาหารพอสมควร แล้วก็เก็บไม้ไปด้วยเราได้ไม้มาน้อยไง ไม้มันกระเด็นอะเกมบ้าเนี่ย เดี๋ยวหาหินสักหน่อยนะครับ เราเจอแกะว่ะ แกะนี่ก็จำเป็นกันนะ เพราะว่าเราจะต้องเอาขนเขาอะไป ไปทำที่นอน ตายทีแกะ ไม่ตายก็ตายยากกัน โอเค น่องแกะดิบ ฟักทอง เอาหินไปครับ หอกหินก่อน อย่างน้อยเรามีอาวุธป้องกันตัวเอง อื้อหือ กระโดดแค่นี้ก็เลื่อนรถนะพ่อ มือเปล่าได้ไหมนี่ โอเค ช่างมันอันเดียวเอง ขอหินหน่อย เออ ต้องการหิน แต่จริงทิ้งไปก่อนเลยก็ได้นะครับไอ้พวกเนี้ย เพราะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วไง นี่ทิ้งไป ทิ้งไป เรามีอีเตอร์หินอยู่แล้ว แล้วก็จะมืดมืดไวด้วยนะ <laughs> เกมบ้านนี่มืดอย่างไวเลย เอ้า จะเสร็จไหมนี่ เปลี่ยนเหลี่ยมไปเปลี่ยนเหลี่ยมมานั่นแหละ เอ้า เฮ้ยยุบ อย่างน้อยๆคืนนี้เนี่ยเราต้องมีที่อยู่นะ มีที่หลับที่นอน มันจะช่วยเราได้เยอะ แต่ว่าเราจะไม่อยู่ตรงนี้หรอกนะ เพราะว่าที่มันไม่ค่อยสวยเลยนะครับ ถ้าได้ biome jungle มาก็จะดีมาก อืม โอเค เพราะเรามีอะไรที่ต้องทำเยอะก้อนหินเนี่ย เดี๋ยวเก็บไปสักหน่อยก่อนแล้วกัน โอเค น่าจะพอแล้วมั้งแค่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปหาโต๊ะตรงนู้นน่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี่ไงไก่แล้วโอ้นึกว่าแกะนะครับ เราต้องการแกะนะ เฮ้ย ตรงนู้นเจอแกะอีกตัวหนึ่ง แล้วก็คราฟมาเลยฮะ หอกหินเนี่ย เอ้ย เราไม่ต้องการแล้วนี่ เราได้แล้วนี่ เห็นปะ เห็นนะ ได้ ได้เตียงแล้ว โอ้ ใช้ขนแกะหนึ่งอันนะครับ ฝนตก ฮัลโหล เดี๋ยวนี้มีฝนตกครับ โอ้โห หรือมันมีมานานแล้วไม่รู้นะ เฮ้ย เราเจอแกะ แกะเราขอฆ่านายหน่อย เรียบร้อย ไม่มีค่ากรรมหรอกมั้ง เห็นปะ แล้วก็มีอัปเดตไอ้นี่เข้ามาแล้วด้วยนะ แบบหลอดเลือดอะไรเงี้ย เป็น damage ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็มีขึ้นมาแล้วนะครับ กี่โมงแล้วไม่รู้ เราอาจจะต้องอยู่นี่ไปคืนหนึ่งหรือเปล่า ช่วงนี้ก็ล่าสัตว์ล่าแกะไปก่อน คือวัวเนี่ยเราได้หนังนะ ฆ่าวัวก็ได้นะครับ มันเรียกว่าแรดหรือเปล่า หรือเรียกว่าวัวก็ไม่รู้นี่ แต่ว่ามันได้หนังไง พวกหนังกับเนื้อเนี่ยมันเอาไว้เรียกคนป่าได้ด้วยนะ เกมนี้ โอ้โห อัปเดตเข้ามาแปลกๆเยอะนะฮะ อ่ะ กลางคืนจริงๆด้วย อะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังเรา ตะกี้เห็นแวบๆ เฮ้ย ไอ้วัวบ้า หยุดก่อน ทำไมช่วยเพื่อนเหรอ ตายซะ เดี๋ยวเรานอนเลยไหม นอนเลยดีไหม ไอ้นี้ดอกไม้ใช่ไหม เออดอกไม้จริง แต่เดี๋ยวนอนก่อน เราต้องการหลับนอนอ่ะ เฮ้ยบอกเลยว่าเป็นการนอนที่เปียกฝนสุดๆ เก็บที่นอนให้เรียบร้อยตรงนี้ ดอกแก้วมังกร อันนี้ก็ดอกแก้วมังกร สวยงามเปียกฝนบล็อกบแลก ดูไบโอมอื่นก่อนนะครับว่ามีอะไรให้เราไหมนะ ตรงนี้น่าจะเป็นแบบเหมืองหรือเปล่า ไม่ได้อะไรเลย ทุบไหก็ไม่ได้อะไร โอเค เราไปเลยเจอดอกทานตะวันแล้วนะครับ ใช่ไหมใช่ดอกทานตะวันป่ะอันนี้เป็นอ้อย ใช่ดอกทานตะวัน เอาไว้ทำสีย้อมได้นะครับ แล้วก็ เฮ้ยเมล็ดข้าว โอ้โห ได้เมล็ดข้าวฟรีด้วยจากการที่น้ำพัดมา เราก็เอาไว้ทำฟาร์มผึ้งได้ด้วยนะ ประเด็นน่ะ โอ้แล้วฝนจะตก ได้ยินเสียงกันไหม น่าจะได้ยินปะ ลดลดลดไว้หน่อยนะฮะ โอ้ดอกทานตะวันเพียบเลย เก็บไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ดีกว่าไม่ได้เก็บ เออ แต่ตุกสัตว์เยอะจริงๆนะ สัตว์เพียบเลย เราจะไปไหนกันต่อไปทางทิศเหนือเลย เราจะวิ่งไปเรื่อยๆฮะ โอ้ นี่เลย ไบโอใหม่ ใช่เลย อยู่ใกล้ไบโอแล้วตรงนั้นก็สวย เดี๋ยวเราไปสร้างกันตรงนั้นแหละ โอ้โห ใช่เลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา เดี๋ยวเราค่อยมาไบโอนี้กัน ไบโอใหม่ เห็นมีเสือเข้ามาด้วยนะ มีเสือแล้วก็ มีลิงปะเออ มีเสือกับมีลิงนะครับ โอ้โห แจ่มเลยครับ อือหือ ไม่คิดว่าจะเจอ อันนั้นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไร คนป่าปะ เออเออเออ คนป่าจริง คนป่าจริง อุ้ย เราโดนอะไร อุ้ย เราโดนอะไร อุ้ยเฮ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 ้ยเลือดลด โอเค งั้นเรายึดแถวนี้แหละนะ เป็นบ้าน ใช่เลย ลงก่อน ลาสลัดอยู่ตรงนี้ ต้องขึ้นมา ปึ๊ด ลง อ้าว เราต้องการถ่านตรงเนี้ยนะ เดี๋ยวเราเอาถ่านตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเราจะปลูกบ้านกันตรงนี้แหละ เยี่ยมใช้ได้ จริง คือไม่คิดว่าจะเจอไบโอมใหม่ไวขนาดนี้นะ ตอนแรกก็ลุ้นอยู่ เอ้ย ตอนอัดคลิปเนี่ยจะเจอไหมเนี่ยไบโอเนี่ย ไบโอม ไบโอม โอเค ได้เลยตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านเอาชีวิตรอดกันตรงนี้นะครับ มีสัตว์ด้วย แล้วก็ที่นอนเนี่ยไม่ได้ยากลำบากแล้ว น้ำก็มีนะให้ทำการเกษตร โอ้ยได้เลย ดีทุกอย่าง ยกเว้น monster โอเค มีที่ปลูกอ้อย แล้วก็หาเหลี่ยมสักเหลี่ยมนะครับ แบบ ที่มันดีๆหน่อยอ่ะ แล้วเดี๋ยวเรา มาทำทำบ้านกัน แรกๆอ่ะ ก็คงจะต้องอยู่ บนหน้าผาเนี่ยก่อนนะ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ มาดูว่าทุบโอ่งได้อะไร โป๊ะ โคตรเกลือ โป๊ะ โอ้โห สุดยอด คือยังไงทะลุเหรอ ไม่เอาไม่ทะลุนะ โอ้โห แล้วตรงนี้มันเป็นแง่งอะไรวะเนี่ย ดูแต่ว่ามันมีถ่านให้เรานะ เราจะได้ไม่ต้องเผาถ่านนะครับ พวกนี้เนี่ยก็จะเป็น เอาไว้ทำทอสอะไรพวกนี้เอาไว้เผา ของด้วย ดีงาม เสียอย่างเดียว Mini World อัพ อัพมาเยอะนะครับ อัพนู่นเลย ไปยันอวกาศนะ แต่ในน้ำมันยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเค เดี๋ยวเรามาปรับสภาพตรงนี้กัน เนาะ น่าจะลึกพอที่จะ หรือเราจะอยู่ตรงนี้ดี ทำสะพานข้ามไปเหรอ ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ ก็ยังไงดีอะ นี่เลย ได้เลยแล้วทำสะพานข้ามไป โอเค งั้นเราจะยึดตรงนี้แหละนะ เป็นแง่งหน้าผาตรงนี้ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยสูงนะ มันก็จะมองไม่เห็นอะไรนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เอาตรงนี้ก่อน อย่างแรกเลย ขาดไม่ได้ก็คงจะเป็นโต๊ะคราฟนะ เดี๋ยวเราคราฟโต๊ะคราฟกันก่อน แล้วก็คราฟไม้มาเยอะๆหน่อย โอเค นี่เราจะยึดมันตรงนี้แหละ แล้วก็เป็นแผ่นไม้ท่อนไม้ใช่ไหม ก็จะเป็นที่ขุดนะครับ อืม เนี่ยพวกหินหนึ่งอันนะครับ pickaxe ไม้หนึ่งอัน สวยงาม อย่างอื่นเดี๋ยวค่อย craft กันทีหลังนะ อ่า เขาบอกให้เรา craft ในส่วนของเตาหลอมใช่ปะโอเค ผ่านแล้ว ก็ทำถ่านดำใช่ปะ อย่างแรกเลย ตัดไม้ก่อน อึดอึด ก็จะเอาพวกนี้เลยนะ มาเผาทำถ่านดำนะฮะ ไม่เอาน่า เอาลงมาให้เราเถอะ หมดทีงั้นต้นไม้จะสูงไปไหนเนี่ย โอเค สวย พังหมดละ เราจะวางเตาอะไรแถวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะวางที่นอนนอนเพื่อที่จะจองที่แถวนี้ไว้ก่อนนะ โห ไม้มันกระเด็นจริงๆนะ จริงๆไม้ใหญ่ก็ไม่น่ากระเด็นขนาดนี้นะ โอเค ก็วางเป็นในส่วนของเตานะครับ อืมฮึ เตาใช่ไหม ครับ เราใส่ไปเลยแล้วก็เผาเป็นไม้ นี่ ทีนี้ก็แยก โอเค สวย ก็เป็นที่นอนที่นอน เฮ้ย ที่นอนเราหายไปไหนวะ บ้าบอแล้วที่นอนอะหาย จริงจัง อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้เป็นแผ่นศิลาจารึกนะครับ เอาไว้ทำอะไร ทำอะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เราขาดอะไรอ่ะ เป็นอ๋อสติ๊กนะครับ ขาดสติ๊กนี่เอง แสดงว่าที่นอนเราแม่งบินไปไหนไม่รู้อ่ะ ตอนที่ก่อนอันนี้ อันนี้เป็นปฐมพยาบาลแพ็คนะครับ การรักสมุนไพรและผ้าพันแผลสามารถนำมาใช้รักษาชาวบ้านได้รับบาดเจ็บชาวบ้านนะ โอ้มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย ไม่ธรรมดา จริงๆ เฮ้ย มีอะไรแปลกๆเยอะเลย เดี๋ยวค่า ค่า ค่าตัวนี้ก่อน เราต้องการ เราต้อง อันนี้ต้นอะไรเนี่ย แก้วมังกร ใช่ไหม เออ ดอกแก้วมังกรอยู่ด้วย ให้สีแดงนะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ย ทีนี้เขาให้เราขุดเหล็กมาเผาใช่ไหม แต่ก่อนจะขุดเหล็กมาเผาอะ วางที่นอนก่อน คราฟสติ๊กไว้อีกแล้วกัน อืม วางมันตรงนี้แหละ แล้วก็ปักทอส นี่ สว่างหน่อยแล้วกัน เออ เอาไว้ไล่แมลง จริงๆเอาไว้ไล่ monster แหละนะครับ โอเค มืดแล้ว เดี๋ยวนอนก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ตื่นเช้าสักที เฮ้ย เราได้ไข่นี่มาดังโงะป่านะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ย เราจะลง เขาจะบอกว่าลงก็ไม่ได้ เราจะทำการขุดตรงนี้นะ แล้วก็ทำสะพานข้ามไป เราจะเจาะตรงนี้นะครับ ทำเป็นบ้าน แล้วก็ปรับทำเลนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเหล็กเหล็กอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปหากันทีหลังนะฮะ ตรงนี้เราทำบ้านก่อน ประมาณนี้ เดี๋ยวครับ ที่ขุดไว้อีกสักอัน จะบอกนะว่าหินไม่พอ เออ หินต้องพออยู่แล้ว แล้วก็เอาก้อนดินนะครับ จัดแป๊บหนึ่ง เออ เอาดินมาไว้ตรงนี้แทนบล็อกไม้ เพราะว่ามันจะได้เสมอไง จริงๆอะอยากเอาออกเยอะนะ เอาออกเยอะๆเลยดีไหมเนี่ย มันพอป่าวะ เหมือนจะไม่พอนะเนี่ย ไม่ ไม่งั้นก็ต้องขุดออกนะครับ อืม น่าจะต้องขุดออกชั้นหนึ่งอะ เพื่อที่จะเป็นบันไดลงมานะ ขุดออกให้มันโล่งดีกว่า ใส่ให้มันทึบนะ ยังกับบ้านลับแล ไอ้บ้า ประมาณนี้นะ น่าจะประมาณนี้นะครับ ขุดตรงนี้ออกก็ได้นะเนี่ย ตรงนี้ต้องทนใช้ของหินไปก่อนนะ เพราะว่าเราไม่มีของเหล็กไง ถ้าเป็นของเหล็กเนี่ยก็จะช่วยให้เราถึกทนทายาทมากกว่านี้อีก ตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์ลอดได้แถมมี แถมมีฐานให้เราด้วย จริงๆใช้ทางนี้เป็นทางเข้าออกก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ ไม่ได้ขี้เหร่ เพราะมันเป็นบ้านชั่วคราวอ่ะ เราจะไม่ทำสวยเยอะนะครับ อ่ะทีนี้เราจะใช้เป็นไม้ไหม หรือจะใช้เป็นก้อนหินนะ ต่อไปดี หรือใช้เป็นดิน ใช้เป็นดินข้ามไปไหม อืม ตรงเนี้ยน้ำมันไหลอ่ะ ใช้เป็นดินข้ามไปน่าจะได้ปะ ประมาณนี้ ต่ำไปหรือเปล่าไม่รู้นะ กลัวจะต่ำไปฮะ นี่ เดี๋ยวเราต่อข้ามมา วิวมันสวยไง แล้วเราต้องการหน้ากว้างเนี่ยประมาณเจ็ดคูณเจ็ดนะครับ สูงเจ็ดกว้างเจ็ด ไม่ถึง โอ้โห แขนสั้นไปไหนเนี่ย โอเค ประมาณนี้เรียบร้อย เออ แล้วก็ขุดทำทางขึ้นใช่ไหม แน่นอนอ่ะ นี่เดี๋ยวเราจะทำบ้านกันตรงนี้แหละ โอ้ยเกือบตก ทำไมพื้นที่มันเล็กจังเลย เกือบตกจริงจัง งั้นเราต้องขยายให้มีที่ยืน เราต้องมีจุดยืนในสังคมนะเนี่ย เกิดตกลงไปนี่บันเทิงเลยต้องวิ่งมาใหม่นะ อือฮึกว้างเท่าไหร่หนึ่งสองสาม สี่ห้าโอ้โห หก เจ็ดอ่ะฝั่งนี้แล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มปรับเปลี่ยนสถานที่ก่อนแล้วกันฮะ นี่เราต้องการเจ็ดคูณเจ็ดสูงเจ็ดกว้างเจ็ดยาวเจ็ดโอ้โหเคสวยเลย มีฐานเข้ามาเพราะยังไงเราต้องขุดอยู่แล้วไง แล้วก็ต้องมาคิดด้วยว่าทางเข้าบ้านจะอยู่ตรงไหน โอเค ช่วงนี้ต้องขุดถ่านไปก่อนครับใช้ได้ใช้แบบใช้เยอะอะจริงๆใช้ทำนู่นทำนี่เพียบเลย อุ้ยตรงนี้ของพัง เดี๋ยวมาขุดถ่านก่อน โอเคงั้นวิ่งกลับบ้านไม่ใช่วิ่งกลับบ้านวิ่งไปคราฟที่คราฟก่อน ไป ต่อครับต่อ ขุดตรงนี้ออกไปด้วยเกะกะ เดี๋ยวทีนี้ <laughs> ต้องไปตัดไม้มาเยอะเลยนะ เพราะว่าเราได้พื้นที่ทำบ้าน ก็จะต้องไปตัดไม้นะครับเพื่อที่จะมาทำกรอบบ้านเออ โอเค ประมาณนี้เล่นมา สองสาม คืนแล้วยาวเลยนะเนี่ย ก็เดี๋ยวคลิปมันจะนานนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปเรามาวางแผนทำบ้านกันเนาะ อี พี นี้ตัดเลยดีกว่านะเดี๋ยวมันจะยาวนะครับผมโอเคแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ ใครไม่กดไลค์ให้นี่ใจร้ายมากๆเลยนะครับโอเคฮะวันนี้ก็ขอตัวครับผมเดี๋ยวมาขึ้นบ้านกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ